ครับสวัสดีครับ มื้อนี้มาเฮ็ดกับข้าวกันคือเก่าครับ มื้อนี้สิผัดฉ่านะผัดฉ่าหมู ครับ อันดับแรกเลยติดแก๊สครับเปิดแก๊สก่อน แก๊สครับใส่น้ำมัน ครับ ตะหลิวใส่ น้ำมันลงไป ครับใส่น้ำมันสักหน่อยหนึ่งครับ ครับรอน้ำมันเดือดครับ เครื่อง โขลกไปแล้วครับ นะโขลกไปแล้วเครื่อง ใส่ลงไปเลยครับ เครื่องผัดฉ่า ผัดครับ ผัดให้มันหอมครับมันเข้ากัน ครับ เอาหมูใส่ครับหมูใส่หมูที่เราเตรียมไว้ ทิ้งไว้จะผัดครับรอมันเดือดครับ ขณะที่ รอ มันสุกครับเราก็ทำความสะอาด ไปด้วยนะครับ อันนี้ผักครับผัก เอาไว้แก้ม เสียงดังนิดนึงครับช่างทำงาน พอดีช่างซ่อมบ้านอยู่ครับเสียงดังนิดนึง น้ำมันหอย ใส่ลงไปเลย ใส่หลายแซ่บหลายใส่หลายเข้มหลาย จ้าตามคือเกา ผงนัว ใส่ลงไป ซอสฝาเขียว ใส่ลงไปเลย ตัดความเค็มหน่อยนึง โอเค ผัดเข้ากันมาที่นี่ครับ คูเลคูเล ให้เข้ากัน YouTube ก็ช่องเส้นทางแห่งความหวังครับ Facebook ก็เส้นทางแห่งความหวังครับ ติดตามได้ทั้งสองช่องทาง ครับ หมูเริ่มสุกแล้วครับ โอ้หนักครับ กระทะ <coughs> เล็กไปหน่อย เชฟกระทะดำ <laughs> ดำปีเลย ครับ เริ่มสุกแล้วครับรอนิดนึง แซ่บ สูตรนี้ทำง่ายๆครับ ลองไปทำกินดูครับ เครื่องปรุงก็ ผงนัว น้ำมันหอย ผมใส่แค่3อย่างครับผมไม่ใส่เยอะ ไม่ใส่เครื่องเยอะครับ เครื่องปรุงผมใส่แค่นี้แล้วก็ตัดด้วยน้ำตาลนิดนึง ครับเพื่อให้ ตัดรสเค็มให้มันกลมกล่อม นะ เราก็เตรียมหมูเตรียมอะไรให้พร้อมนะ สูตรนี้อร่อยครับลองทำกินดู นะ ครับหน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้ครับนะฮะเดี๋ยวใส่ผักโรยลงไปหน่อยครับ ใส่ผักโรยลงไปหน่อย จะได้มีสีสันครับผม สำหรับคนชอบนะฮะ ผมชอบใส่ใบกะเพราด้วย จริงๆเขาไม่ใส่หรอกครับแต่ผมจะใส่เพราะว่าผมชอบ มันหอมครับ ใส่ใบกะเพราลงไปเลย แล้วแต่คนชอบนะฮะจริงๆผัดฉ่าไม่ต้องใส่ใบกะเพราครับ แต่ว่าผมใส่เพราะว่าผมชอบมันหอมดี นะครับ เสร็จแล้วครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับผมนะนี่ฮะ หน้าตาก็จะประมาณนี้ แต่อร่อยครับรสเด็ด นะครับ เครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรนะที่ใส่ก็มี ผงนัว น้ำมันหอยแล้วก็ซอสฝาเขียวใช้แค่3อย่างน้ำปลาผมไม่ใส่เพราะว่าน้ำปลาใส่แล้วมันกลิ่นคาวครับไม่ใส่ ลองไปทำกินดูนะฮะ ความเค็มมันได้อยู่แล้วในซอส ฝาเขียวแล้วก็น้ำมันหอยความเค็มมันมีอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องไปใส่ ใส่แค่นี้ครับเสร็จแล้วครับปิดแก๊ส ครับเสร็จแล้วปิดแก๊สพร้อมเสิร์ฟ ครับพร้อมเสิร์ฟ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดหัวใจด้วยครับนะเชฟมือใหม่เชฟบ้านๆนะครับครับขอบคุณครับ